เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ผ้าม่านเสริมบารมี เสริมราศีบ้าน งานนี้นะคะ สีอะไรดี สีอะไรปัง เราต้องไปปรึกษาผู้รู้กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คฑา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผ้าม่านเนี่ยเสริมบารมี เสริมราศีให้บ้าน ส่งให้บ้านเนี่ยดูหรูหรา ดู luxury ที่สำคัญที่สุด จริงๆแล้วประหยัดค่าไฟ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าประหยัดแอร์
อืม
เนื่องจากบางทีมีเรื่องของแดด มีเรื่องของอากาศ
ค่ะ
ก็จะช่วยเป็นตัวกั้นแสง แล้วก็ยังตัวกันความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะ
แต่เวลาเราเลือกสีผ้าม่านเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของปัญหาเหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าเอ๊ะสีไหนจะเหมาะกับเราแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องเลือกสีอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยตามจักรราศีหรือตามลักษณะของดวงดาว เรียกว่าดวงดาวเก้ายุคนะฮะสีที่อยู่บริเวณกลางบ้านก็คือที่ใช้โดยรวมของบ้าน เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยจะมีดาวบินที่จรมา ปีนี้สีนี้เลย ฟ้าน้ำเงิน โดยเฉพาะสี Midnight Blue ให้ความสุขสว่างของท้องฟ้าตอนกลางคืน นี่อันนี้จะส่งพลังให้บ้านเนี่ยมีงานเลี้ยงฉลองมีความสุข อีกหนึ่งสีเลย อันนี้ดึงพลังของดาวบินสามเขียวมรกตและสีเขียวธาตุไม้ อันนี้หมายถึงความสุขความสดชื่น เหมาะสำหรับคนที่เป็นนักคิดนักจินตนาการ
แล้วสีดำล่ะคะอาจารย์จะไม่เป็นมงคลหรือเปล่า
คือทุกอย่างดำมืดไปหมดเลยเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ดี
ค่ะ
นะฮะ แต่ในความเป็นจริงสีดำเนี่ยส่งพลังที่ดี โดยเฉพาะสำหรับดารานักร้องนักแสดง เพราะจะขับให้ตัวเราเนี่ยทำไมดูโดดเด่นนะฮะ
เด่น
เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้เพียงแต่ใช้ให้เหมาะสม
อืม
ตกแต่งให้ดูดีแล้วก็ให้ดูมีศิลปะ รับรองได้ว่าสีดำก็เป็นสีหนึ่งที่ส่งพลังที่ดีได้ พลังของสีเนี่ยเป็นหนึ่งในพลังของฮวงจุ้ยและตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว สีต่างๆเนี่ยเกิดจากความแตกต่างของคลื่นแสงที่มีความถี่ไม่เท่ากัน ตกกระทบกับเรตินาคือจอตา มันจะให้อารมณ์ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นไม่ผิดอะไรที่บ้านหลังหนึ่งอาจจะมีหลากหลายสีก็ได้
เห็นไหมคะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะว่าเพียงแค่สีหนึ่งสีหรือจะหลากหลายสีก็ส่งผลกับอารมณ์ของเราอารมณ์ของเราก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีพลังงานบวกออกไปทำอะไรดีๆนอกบ้านได้อีกตั้งเยอะเลยค่ะเคล็ดลับในการตกแต่งบ้านของเรายังไม่หมดเท่านี้นะคะเสาร์หน้าห้ามพลาดค่ะจะมาติดตามเรื่องบ้านน่าอยู่กับเราได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์คฑาค่ะ
สวัสดีครับ